สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใน Facebook เลี้ยวทุกๆคนนะครับที่รอติดตามเคล็ดลับในการไหว้บันไดในบ้านประตูในบ้านของเฮานะครับสำหรับคำอธิษฐานไหว้นะครับให้เฮาเริ่มจากการตั้งนะโมขึ้นก่อนนะครับสามจบนะครับโดยเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อบันไดแก้วประตูทองเที่ยวท้องฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นและล่องลงเงินคำแก้วเข้าเฮือนซ่านเจ้าอย่าไหลผีปอบหายเชิญเจ้าให้ไหลหนีสาธุเด้อบันไดแก้วประตูทองเที่ยวท้องฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นและล่องลงเงินคำแก้วเขาเฮือนซ่านเจ้าอย่าไหลผีปอบหายเชิญเจ้าให้ไหลหนีสาธุเด้อประตูแก้วบันไดแก้วประตูทองเที่ยวท้องฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นและล่องลงเงินคำแก้วเขาเฮือนซ่านเจ้าอย่าไหลผีปอบหายเชิญเจ้าให้ไหลหนี